สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูแรนดอมความรักความสัมพันธ์เช่นเดิมนะ ก็วันนี้อยากจะมาดูว่า การที่คุณกับเขาอะที่อาจจะมีการนิ่งเงียบกันไป มันจะมีการพัฒนาหรือว่าความสัมพันธ์มันจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ เรามาดูพลังงานของคนสองคนนะว่ามีโอกาสที่จะพัฒนากันไปหรือว่ามันจะเป็นการจบนิ่งเงียบหายไปเลยนะ ก็มาเริ่มกันเลยนะ มาดูพลังงานฝ่ายเขาก่อนนะคะ รู้สึกว่าตอนนี้เขาก็ไม่ได้นิ่งเฉยอะไรมากมาย เขาก็คิดกังวลใจว่าจะทำยังไงต่อไปดีนะคะ ก็อาจจะมีใช้ความคิดเยอะมากหน่อยนะ อาจจะเครียดบ้าง บางทีก็ไม่รู้จะหาทางออกแบบไหนนะคะ ให้มันจบดีๆ หรือว่าเขาอยากจะเข้ามาพูดคุยกับคุณนะ บางทีเขาเหมือนกับเขาจะทำอะไรที่ทำให้เขาลืมหรือไม่อยากจะซีเรียสกับเรื่องนี้เท่าไหร่ อยากจะปล่อยวางมันไป แต่มันก็จะมีความคิดที่ผุดเข้ามาในสมองของเขา ในความรู้สึกของเขานะ ให้เขาคิดและกังวลใจอยู่เรื่อยๆว่าจะทำยังไงกับคุณต่อไปดี ก็ใจหนึ่งก็อาจจะมีการที่ยังไม่อยากจบนะ ยังไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้นะคะ แต่อีกใจหนึ่งก็คิดว่ามันคงไปต่อไม่ได้ แล้วคุณก็ไม่ต้องการที่จะไปต่อกับเขาแน่ๆนะ อันนี้ฝ่ายเขานะ แล้วมาดูฝ่ายคุณ มาดูกันว่าคุณจะมีความรู้สึกแบบนี้ไหม แล้วบางทีพลังงานอาจจะสลับสับเปลี่ยนกันได้นะคะ เพราะว่าคนที่เข้ามาไม่รู้เป็นผู้หญิงผู้ชายเนาะ ลองสลับพลังงานกันได้นะ ก็ฝ่ายคุณก็มีความรู้สึกว่าคุณก็เบื่อเหมือนกัน เพราะคุณคิดว่ามันเป็นเรื่องที่คิดว่ามันเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้แล้วนะ มันเป็นเรื่องที่ทำให้คุณแบบไม่อยากจะไปต่อ แล้วก็คิดไม่ออกเช่นกันนะคะ ก็คิดว่า ความรู้สึกที่เคยมีให้ที่คุณเคยทำอะไรไปให้เขาแบบจริงๆจังๆอ่ะคุณก็ได้ทำเต็มที่หมดแล้วนะ ก็คิดว่ามันคงเหนื่อยนะคะ แล้วก็ไม่รู้จะเอายังไงดีกับเขาเหมือนกันนะ เขาก็นิ่งเงียบเหมือนกัน ก็บางทีก็เหมือนกับเบื่อที่จะเป็นแบบนี้ เบื่อที่จะรอคอยเขาแล้ว เพราะมันเหมือนกับไม่มีอะไรดีขึ้นนะ คุณก็คิดไม่ออกเหมือนกันบางทีเหมือนกับรอคอยดูซิว่าเขาจะ เข้ามาขอโทษเข้ามา take action แบบไหนไหมนะบางทีก็เหมือนกับรอนิดหน่อยแต่ก็มีความรู้สึกที่ ไม่ค่อยพอใจกับสถานการณ์นี้เท่าไหร่นะคะ ส่วนเขา ก็อาจจะเป็น ความรู้สึกที่ ยังไปต่อในชีวิตของเขาไม่ได้อะเขายังใช้ชีวิตแบบอิสระโสดสบายใจยังไม่ได้นะเพราะว่าความรู้สึกที่มีต่อคุณอะมันบอกแล้วว่าถ้าอยากจะลืมอะ บางทีเขาก็ทำอะไรของเขาไปไม่ว่าจะใช้ชีวิตประจำวัน ที่เคยใช้ก่อนหน้านั้นโดยที่ไม่ได้มีคุณเขาก็ใช้ได้อยู่ของเขาได้แต่ณตอนนี้มันเหมือนกับความรู้สึกมันแทรกเข้ามาอยู่เกือบตลอดเวลานะที่เกี่ยวกับเรื่องของคุณเกี่ยวกับการตัดสินใจในการแก้ปัญหาหรือว่าจะหันหลังแต่ถ้าเขาเลือกหันหลัง ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณมันก็อยู่ในสมองเขานั่นแหละ จนทำให้เขาคิดอยากจะกลับมาแก้ไขให้มันดีขึ้นเขาอาจจะรู้สึกตัวว่า เขาสำนึกที่เขา อาจจะเป็นคนที่ ทำในความสัมพันธ์อาจจะไม่เท่าเทียมกับคุณอาจจะไม่ เอาใจใส่เท่าที่ควรนะหรือมีข้อที่ผิดพลาดขาดตกบกพร่องไปนะ เขาก็ได้แต่เครียดแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองผิด แล้วก็สำนึกแต่ก็ยังไม่ได้ take action เข้ามานะคะเพราะดูเหมือนว่าเขารู้สึกว่าคุณน่ะจะปิดกั้นเขาปิดตัวเองปิดบังไม่ให้เขารับรู้เรื่องราวของคุณน่ะ แล้วเขาก็ดูคุณไม่ออกเลยว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขาถ้าเขาจะเข้าไปพูดคุยเข้าไป ขอคืนดีอะไรอย่างเงี้ยคุณจะ เห็นด้วยไหมเขาก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็ไม่รู้ว่าคุณจะยินดีที่จะยอมรับหรือว่าให้เขาไปต่อในชีวิตคุณได้ไหมนะ เขาก็ดูคุณไม่ออกเพราะว่าเหมือนกับคุณไม่เปิดเผยอะไรให้เขารับรู้เลยเหมือนคุณก็นิ่งเงียบเหมือนกันนะแต่จริงๆแล้วว่าคุณก็เครียดเบื่อว้าวุ่นเหมือนกันในความคิดความรู้สึกของคุณน่ะแต่เขาฝ่ายเขาจะเยอะกว่านะดูแล้วฝ่ายเขาจะมีมากกว่าเครียดกว่าคุณยังแบบถ้าทำอะไร ไปเจอเพื่อนฝูงหรือ อยู่กับตัวคุณบางทีคุณก็ลืมเขาไปได้อยู่นะแต่ก็ยังมีความรู้สึกที่ คิดถึงเขาอยู่บ้างนะคะ แต่กับเขาสิ มันเหมือนกับมีอะไรสะกดให้เขาลืมคุณไม่ได้อะเวลาเขาจะลืมมันก็จะมีอะไรมา สะกิดหรือทำให้เขารู้สึกนะ ไม่ว่าเขาจะทำอะไรต่างๆนานา เดี๋ยวมันก็จะมีเรื่องอะไรที่มันผุดขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นคำพูดที่คุณเคยบอกเขา หรือว่า เรื่องราวอะไรต่างๆนานาที่เขาได้พูดคุยกับคุณ หรือบางทีเขาไปที่อื่นที่ไหน ก็เคยไปกับคุณอะไรอย่างเงี้ย บางทีมันแบบเข้ามาใน หัวสมองเขาแบบ เกือบตลอดเวลาเลยอะนะ เขาก็เครียดอะดูแล้วว่ามันก็เหมือนกับ ไม่รู้ว่าเป็นผลกรรมหรือวิบากกรรมที่เขาต้องเจอแบบนี้อะที่เขาต้องแม้จะอยู่ห่างกับคุณนะ แม้ว่าจะหันหลังกันไป แต่เขาลืมคุณไม่ได้นะ ก็อาจจะเป็นเพราะ เขาอาจจะ เป็นกรรมที่เขาต้องเจอแบบนี้ แล้วก็อาจจะเป็นวิบากกรรมที่ทำให้เขาต้องกลับมาพูดคุยกลับมาเคลียร์กลับมาขอโทษกับคุณอีกทีนะ ถ้าเขา ทำให้คุณ คล้อยตามหรือว่าเห็นใจเขามันความสัมพันธ์นี้ก็อาจจะไปต่อได้ เพราะการที่เขาอยู่คนเดียวอะ เขาเป็นโสดอะสถานะโสดของเขาอะ เขาก็น่าจะคิดว่า มันก็ดีสำหรับเขานะ เขาอาจจะไปเริ่มต้นใหม่ หรือว่าทำตัวเองให้มีความสุขสบายใจ มากกว่าเดิม ซึ่งถ้ามีชีวิตคู่มันก็อาจจะแบบว่า มีอะไรที่มีข้อจำกัดที่เขาทำไม่ได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่ที่ไหนได้การที่เขาเป็นโสดหรือว่าใช้ชีวิตคนเดียวอะ ที่เขาคิดว่ามันจะมีความสบายใจมากขึ้น ปรากฏว่า <laughs> มันก็เครียดนะ มันสบายใจที่ไหนอะมันเครียดแล้วก็ มันจะเป็นบ้าเอา เพราะว่ามันมีความคิดกังวลแล้วก็คิดถึงแต่คุณ มันเป็นอะไรที่ชอบโผล่มาในความรู้สึกของเขาอะ ว่าเกี่ยวกับคุณอะไรต่างๆนานานะ ก็นั่นแหละที่ไหนได้ที่เขาคิดมันก็ผิดไปหมด แต่สำหรับคุณนะเหมือนกับคุณเบื่อ แล้วคุณไม่ชอบที่มันมีเรื่องจุกจิกกวนใจ มีเรื่องไม่สบายใจกัน ไม่ว่าจะเป็นการกระทำระหว่างคุณกับเขา หรือเขาเป็นคนทำให้คุณไม่สบายใจ เป็นคำพูด การกระทำหรืออะไรต่างๆนานาที่บางทีเขาอาจจะ มีข้อบกพร่องนะ บางทีเขาก็ไม่สนใจคุณอะไรอย่างเงี้ย บางทีมันจะมีข้อขัดแย้งซึ่งกันและกัน คุณก็เบื่อแล้ว คุณก็ อยากจะหันหลังไปแล้ว คุณไม่สนใจแล้วอะไรอย่างเงี้ยพลังงานนะ ส่วนเขา เหมือนกับจะเดินหน้า เขามาขอโทษ ขอโอกาสอะไรอย่างเงี้ย ให้คุณ ใจดีกับเขาบ้าง ให้คุณให้อภัยเขาหน่อย เขาคิดจะทำนะคะ แล้วก็ อยากจะไปต่อกับคุณให้ได้นะ สิ่งที่เขาคิดในใจอะ ส่วนคุณ ก็ดูเหมือนคุณก็จะมองหา โอกาสใหม่ๆ อนาคตใหม่ๆ แรกๆคุณก็ อยู่เฉยๆ หันหลังให้เขาแต่เหมือนไม่สนใจอะ ปิดไม่สนใจเขาแล้วอะ เหมือนคุณกะ ไม่สนใจไม่ เบื่อแล้วอะที่มันมีอะไรที่มันไม่สบายใจ แต่บางทีก็แอบรอนิดหน่อยว่า เขาจะ take action มาแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยความรู้สึกของคุณก็ยังมีบ้างนะคะ นิดๆหน่อยๆ แต่ คุณก็มองหาโอกาสมองหาเปิดโอกาสเหมือนกันนะ ตอนแรกๆคุณอาจจะไม่ค่อยเปิดโอกาสให้ใคร แต่บางทีคุณก็มีความคิดว่า เอาเถอะคงจะมีคนที่เข้าใจคุณ คนที่มีคนเข้ามาจีบคุณบ้างนะ มันก็น่าจะมีคนเข้ามาแล้วแหละ เข้ามาจีบ เข้ามา พูดคุยกับคุณ แต่ คุณจะถูกใจหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ บางคนก็อาจจะมีเข้ามา แต่ไม่ถูกใจนะ แต่บอกได้เลยว่ามันจะมีเข้ามานะ นั่นแหละ ก็คุณก็มองไป อนาคตอะว่ามองหาคนอื่นๆดีกว่า คุณไม่รอเขาแล้ว คุณไม่สนใจแล้ว แล้วเขาคงเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ สิ่งที่คุณเคยเจอเคยพบมา มันก็ทำให้จิตใจคุณไม่ค่อย สดชื่น ไม่ค่อยมีความสุขนะ มีความว้าวุ่นในใจ มีความอึดอัดอะไรต่างๆนานา คุณอยากจะพอแล้วปล่อยวางแล้ว คุณไม่อยากจะ กลับเข้าไปในความสัมพันธ์แล้วนะคะ แต่ก็มีแอบรอบ้างนิดหน่อยนะ ดูว่าเขาจะเป็นอย่างไรอะไรอย่างเงี้ย ส่วนเขาอะ หลังจากที่ไม่มีคุณหรือคุณเขาหรือเขาอาจจะ เคยพูดอะไรกับคุณแล้วแต่คุณไม่สนใจเขานะ เขาก็ได้แต่คิดว่า คนคงหมดหนทางแล้วอะที่เขาจะทำที่เขาจะยื้อคุณไปอะคงอาจจะต้องปล่อยมือไปแล้วอะอะไรอย่างเงี้ย แต่การปล่อยมือครั้งเนี้ย เขาก็คิดถึงและโหยหาคุณมากเลยนะ แล้วก็ ยังออกจากความรู้สึก ความกังวลใจไม่ได้ แล้วยัง เสียดายที่คุณจากเขาไปนะเขาก็มีความรู้สึกแบบ แต่เขาทำอะไรไม่ได้อะเหมือนกับคุณปล่อยมือไปแล้วอะคุณไม่ยอมจับมือเขาอะไรอย่างเงี้ยก็ได้แต่ ปล่อยความรู้สึกตัวเองให้เคว้งคว้างให้ล่องลอยไปจมอยู่กับความ เสียใจความกังวลแล้วก็ไม่ใช่มีความสุขนะชีวิตเขาอะบางทีก็อยากจะเริ่มต้นใหม่มองไปอนาคต เพื่อจะใช้ชีวิตด้วยตัวเองเหมือนกันอยากจะตัดใจจากคุณเหมือนกันแต่ มันเป็นเพียงแค่อารมณ์ชั่ววูบที่เขาคิดขึ้นมานะเขามีนะมีคิดที่จะตัดใจจากคุณอะคิดแต่เป็นความ ชั่ววูบของเขาแต่จริงๆแล้วที่บอกไปนั่นแหละเขาจะลืมคุณมันก็มีแรงกระตุ้นมีสิ่งกระตุ้นเข้ามานะมันเหมือนมนต์สะกดให้คุณลืมเขายากให้เขา <laughs> ตายละพูดผิดพูดถูก มันเหมือนมีมนต์สะกดให้เขาลืมคุณยากนะลืมคุณไม่ได้ แก้ปัญหายากไอ้จุดตรงเนี้ยนะ นั่นแหละอันนี้ฝ่ายเขาเนาะพูดฝ่ายเขาให้หมดก่อนก็ แต่เขาก็ได้แต่คิดที่จะหาทางออกที่จะแก้ปัญหานะคะ ก็ในเรื่องนี้มันจะเป็นอย่างไรมาดูไพ่เพิ่ม ก็อยากจะเปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้นอะจะทำอย่างไรดีคิดบอกตัวเองคิดสิคิดสิบอกสมองนะคะเขาก็ได้แต่บอกตัวเองอยู่อะไรอยากจะให้คุณจับมือเขาเหมือนเดิมอยากจะเป็นความรักที่มั่นคงนะ นี่แหละ ชอบแบบหา อะไรหรือทำอะไรเปลี่ยนแปลงตัวเองในตอนที่ สูญเสียไปแล้วนะ กว่าจะรู้ว่า เขามีค่าอย่างไรก็ต่อเมื่อสูญเสียแล้วแล้วก็ เหมือนกับเวลาตอนที่มีเวลาอยู่ด้วยกันอยู่เคียงข้างกันน่ะไม่ค่อยใส่ใจอะไรกันน่ะพอ จากกันไปจบกันไปแล้วเวลามีค่ามากๆเวลาน่ะ มันจะมีค่าก็ต่อเมื่อมันหมดเวลาแล้วไงความสัมพันธ์ก็เหมือนกัน กว่าจะเห็นว่ามีค่าก็ต่อเมื่อมันหมดไปแล้วหมดเวลาไปแล้วของความสัมพันธ์นั้นๆนะนั่นแหละค่ะมันเป็นความจริงนะเรื่องนี้ก็ใครที่มีชีวิตคู่ที่ดีต่อกันทะเลาะกันนิดหน่อยก็รีบปรับความเข้าใจนะคะ แม่หมอก็พูดทฤษฎี ดีมาก <laughs> เดี๋ยวมีคนสวนแม่หมอถึงเวลามันทำยาก ก็นั่นแหละค่ะ เขาก็อยากให้ความรู้สึกของเขาที่มีกับคุณน่ะที่เคยดีต่อกันในอดีตอะมันงอกงามขึ้นมาใหม่ แต่ในตัวเขาอะมันพร้อมที่จะ งอกงามที่จะแตะปุ๊บติดปั๊บเลย เพราะเขาอยากไปต่อกับคุณนะ ก็ได้แต่ทนุถนอมความรู้สึกเก็บไว้ในใจเขานะ ความรู้สึกที่ดีมีต่อคุณน่ะ เขาพยายามจะเก็บไว้ แล้วก็เก็บไว้ในใจอ่ะ เขาก็คิดว่าในเมื่อคุณไม่ร่วมมือ ในเมื่อคุณปล่อยมือเขาไป เขาก็จะขอเก็บคุณไว้ในใจละกัน แต่ก็พยายามเปลี่ยนแปลงอยู่นะ เปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่นะ เผื่อคุณจะเห็นว่าเขาเปลี่ยนแปลงได้นะ แล้วก็คุณอาจจะให้อภัยกลับมาคืนดีก็ได้นะ อันนี้ฝ่ายเขา มาดูฝ่ายคุณบ้าง หลังจากที่คุณเหมือนกับจะเปิดโอกาสคุยกับคนอื่นบ้างนะ แต่ก็ยังมีความรู้สึกที่เหมือนกับยังไม่กล้าที่จะเปิดรับหรือไว้ใจใครง่ายๆนะ เพราะความรู้สึกอันเก่าที่คุณแย่ๆมันก็ยังทำให้คุณรู้สึกไม่อยากจะรับคนเข้ามามากมายเยอะแยะหรือเข้ามาเร็วมากนักนะ ก็ได้แต่ปล่อยความรู้สึกของตัวเองให้อยู่กับคนเดียวบ้าง อยู่ตัวคนเดียวบ้างนะ ก็เพื่อจะได้รับรู้ว่าความต้องการของตัวเองเป็นอย่างไรนะ บางทีอยู่คนเดียวมันมีความสุขมากไหม หรือทิ้งช่วงเวลาให้ตัวเองบ้างสักหน่อยนะคะ แต่ก็มีคนเข้ามานะ เข้ามาพูดคุยกับคุณในตอนที่คุณยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะคะ ก็เลยอาจยังไม่เป็นคนที่โดนใจคุณสักเท่าไหร่นะ และแล้วก็ดูเหมือนว่าคุณก็พยายามจะดูตัวเองอยู่ว่าคุณต้องการอะไรแน่ คุณต้องการเขาอยู่ไหม บางทีก็อยากจะขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพลังงานเนื้อคู่ของตัวเองอะ ถ้ามีก็ให้ปรากฏขอให้เจอคนจริงๆจังๆที่เป็นเนื้อคู่กันสักที ไม่อยากเจอไอ้คนที่ตัวสำรองหรือคนที่เป็นคู่เวรคู่กรรมนะ เขาตัวเองคู่ตัวคุณเองก็คิดแบบนี้นะ ก็คือแบบไม่อยากจะคบแบบไปเรื่อยๆนะคะ ก็อยากจะเจอคนที่คิดจริงจังกับคุณหน่อยนะ บางทีก็แรกๆคุณออกมาคุณก็เหมือนกับเบื่อ เหมือนกับปิดกั้นตัวเอง ไม่เช่นนั้นคุณก็ สแกนคนเข้ามาเยอะขึ้นนะ บางทีก็บอกว่าอยากจะขอหยุดพักแป๊บนึงนะ ไอ้ความรู้สึกเนี่ย ใครเข้ามาจีบก็ขอเบรกแป๊บนึง ขอช่องว่างให้กับตัวเองหน่อยนะ บางทีบางคนก็รู้สึกแบบนี้ได้นะ แต่ไม่ได้ว่าจะปิดไปตลอดชีวิตหรอก ขอแค่ พักอยู่คนเดียวให้ตัวเอง รู้สึก ความต้องการความรู้สึกของตัวเองบ้างนะ บางทีการอยู่คนเดียวมันก็เป็นการฮีลความรู้สึกของตัวเองเหมือนกันนะคะ ก็ แต่คุณอย่าตัดสินใจด้วยเหตุผลละ ต่อไปนี้ ที่คุณตัดเขาว่าเชื่อว่าคุณตัดเขาด้วยเหตุผล แต่ที่เขาเคยคิดว่าจะตัดคุณไปแล้วเริ่มต้นใหม่กับตัวเองอะที่เขาคิดอะ มันแค่เป็นอารมณ์ชั่ววูบของเขานะ แต่ตัดไม่ได้ เพราะเขาก็ยังกังวลคิดอยู่กลับไปกลับมาแล้วก็คิดจะกลับมาหาคุณอยู่เนี่ย แล้วก็อยากจะมาขอโทษอะไรอย่างเงี้ย ที่เขาคิดอะ แต่ตอนแรกอะ คิดว่าตัวเองโสดแล้วจะสบายใจไง คิดเองไง แบบว่าไม่รู้ว่าเขาเข้าข้างตัวเองหรือหลอกตัวเองให้มีความสุขอะ หลังจากที่คุณกับเขาเดินหันหลังกันไปอะ เขาเหมือนกับจะ พยายามสร้างความรู้สึกให้เขารู้สึกว่าเขามีความสุขได้โดยไม่มีคุณอะไรอย่างเงี้ย แต่ความจริงแล้วไม่ใช่โหยหาแล้วก็ลืมคุณไม่ได้ มันมีแรงพลังงานที่ไปสะกิดเขาตลอดเชื่อเถอะนะ นั่นแหละ แต่คุณตัดเขาด้วยเหตุผล คุณก็เลยเดินออกมาได้ แล้วก็คุณก็ขอให้มีคนที่จริงใจเข้ามากับคุณสักทีนะ ขอคนที่เป็นเนื้อคู่จริงๆสักที แล้วก็ คุณก็จะยอมรับกับ ความรักครั้งใหม่เหมือนกันนะ ขอให้เป็นคนที่ศีลเสมอกัน ขอให้เป็นคนที่รักคุณจริงๆ เพราะคุณพร้อมที่จะ เต็มใจจริงใจกับความรักครั้งนี้นะคะ ก็นั่นแหละค่ะ อยากให้เจอคนที่ คุณจริงใจกับเขา เขาจริงใจกับคุณ คุณเต็มที่กับเขา เขาก็เต็มที่กับคุณ และอย่างที่สำคัญก็คือไม่ต้อง มาก หลายใจ ไม่ต้องเจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ใครๆก็ต้องการใช่ไหม นั่นแหละค่ะ บางทีอาจจะเป็นคนที่ มีความคิดที่เหมือนกับคุณก็ได้ จะได้เข้าใจกันง่ายๆ ไม่ต้องมีความแตกต่างกันมากมายนะ มันจะได้ไปกันง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะคิดประมาณนี้นะคะ แล้วมาดูกันต่อนะ ทางด้านเขา เหมือนกลับว่า เขาเจ็บปวดมากนะ ที่คุณหันหลังไปแล้วอะแล้วก็ปล่อยมือเขาไปจริงๆอะเขาเสียใจมากนะ เขาไม่รู้จะเยียวยาตัวเองด้วยวิธีไหน ก็พยายามเยียวยาอยู่แหละ แต่มันก็ลืมคุณยากอะลืมคุณไม่ได้ ได้แต่อยู่กับตัวเอง ได้แต่ชอบอยู่คนเดียว ชอบใช้ชีวิตคนเดียว แล้วก็ ไม่อยากจะสุงสิงกับใครมากนะคะ อาจจะใช้ช่วงเวลานี้อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับเสียงเพลง อยู่กับ ตัวเองซะเป็นส่วนใหญ่ บางทีก็หาอะไรทำ แต่ความคิดที่ ยังมีคุณอยู่มันก็จะวนเวียนบ้างนะ แต่ก็ไม่มากเท่า ตอนแรกๆนะ แต่มีอยู่แล้วก็เยอะด้วยนะ นั่นแหละ ยังไม่หมดยังไม่หายนะคะไอ้ความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นในใจเขาในสมองเขาอะมันก็ยังมีคุณอยู่เนาะ แล้วก็บางทีเขาก็อาจจะ ดูแลรักษาฮีลตัวเองด้วยการที่ไปฟัง ธรรมะฟังอะไรก็ตามที่มันทำบุญอะทำความดีนั่งสมาธิอะไรอย่างเงี้ยเพื่อทำให้ตัวเขา มีความสบายใจขึ้นนะคะ เพราะว่าเขาน่าจะเป็นเจอแบบวิบากกรรมอะที่ทำให้จิตใจของเขาอะ มีแต่ความกังวลนะหนักอกหนักใจเจ็บปวดมากกับการสูญเสียกับการเดินหันหลังจากกันไปในครั้งนี้ ไม่ใช่ว่าเขาไม่เคยที่จะคบใครนะ เขาก็เคยแต่มันไม่เจ็บขนาดนี้นะ นี่เจ็บสุดๆแล้วค่ะ ก็คือ แต่ก็ยังคิดอยู่ที่อยากจะกลับมา จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ อยากจะกลับเข้ามาเป็นเหมือนเดิมนะ อยากคิดถึง ได้แต่คิดถึงช่วงเวลาเก่าๆที่คุณกับเขาเคยรู้จักกัน เคยมีโมเมนต์ร่วมกันนะ ช่วงเวลาที่ในอดีตที่เขาคิดถึงยังมีตลอดนะ แต่ก็คือเขาคงน่าจะคิดว่าในเมื่อเขาตัดใจลืมคุณไม่ได้ เขาก็จะคิดถึงในสิ่งที่ มันทำให้เขามีความสุขละกันนะ เพราะว่าช่วงก่อน มันมีความเจ็บปวดมากกว่านะ ที่คุณเดินหันหลังไป แต่ตอนนี้เขาจะพยายามคิดในเรื่องที่เขา คิดถึงคุณและมันสบายใจอะแต่มันก็เป็นความสบายใจที่มีความคิดถึงแบบโหยหาแบบเศร้าเหมือนกันนะ แต่มันก็น้อยกว่า แรกๆที่เหมือนจะตัดแล้วก็เจ็บปวดมากนะ มันเป็นวิบากกรรมของเขาจริงๆ แต่เขาก็ยังวางแผนไปเรื่อยๆอะว่าถ้ามีคุณ ถ้าเราไม่ปล่อยมือกันในครั้งนั้นในวันนั้นนะ มันน่าจะเป็นครอบครัวที่ดีแล้ว แล้วก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขแล้วนะ เขาคิดว่าอย่างนี้จริงๆ เขาคิดว่า นอกจากเขาจะคิดถึงอดีตที่มีคุณกับเขาไม่ว่าจะเป็นการพูดหรือพูดคุยกันช่วยเหลือกันก็ตาม เขาก็ยังมาคิดสร้างฝันในอนาคตว่า ถ้าคุณกับเขาไปต่อกัน ตอนเนี้ยน่าจะเป็นการที่ได้อยู่ร่วมกันได้แต่งงาน มีชีวิตครอบครัวหรือได้ สร้างฐานะร่วมกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็คิดอยู่นะ คิดแล้วเพื่อให้เขาสบายใจไง เพราะว่าเขาหันหลังไปจากคุณเขาเจ็บปวดนะคะ ก็ปล่อยเขาคิดเถอะเนาะ แต่ถ้าหากว่าคุณยังมีความรู้สึกดีหรือรอคอยเขาอยู่นะ มันก็มีโอกาสที่ จะกลับมาได้เหมือนกันมั้งนะแม่หมอยังไม่ได้เปิดไพ่เพิ่ม แต่มาดูคุณนิดนึงว่าคุณเป็นอย่างไรหลังจากที่คุณอยู่คนเดียว บางทีบางคนก็ใช้ชีวิตแบบ คุณได้ไปเที่ยวนะ คุณอาจจะไป คุณก็อยากใช้ชีวิตที่อยู่คนเดียวสักพักหนึ่งเผื่อจะมีความคิดอะไรที่มันดีขึ้นมาที่มันแบบ มองไม่ออกอะช่วงที่เรามีจิตใจวุ่นวายคิดอะไรมันก็คิดไม่ออกใช่ไหมคะ ก็ช่วงที่คุณอยู่คนเดียว คุณก็มีไอเดียอะไรขึ้นมาที่จะทำให้มัน มีประโยชน์เป็นสิ่งที่ดีนะ แล้วก็มันก็จะเป็นเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นด้วย เพราะว่าสิ่งที่ผ่านมานั้นคุณอาจจะเป็นคนที่โดนกระทำซะมากกว่านะ ดูๆแล้วอะคุณไม่ค่อยมีความ เดือดเนื้อร้อนใจหรือว่าไม่สบายใจเท่าไหร่ มีบ้างแต่มีไม่เยอะนะคะ ก็นี่อาจจะเป็นฝ่ายคุณเนาะ ก็ดูจากพลังงานทั้งหมดแล้วนะ ณ ตอนนี้เขาก็ยังเจ็บปวดเสียใจกับการที่ความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันได้จบลงไปนะ ส่วนคุณนี่อาจจะมีแนวโน้มที่จะมีการทำอะไรใหม่ๆ เพื่อที่ตัวเองชอบนะ สิ่งที่ตัวเองได้ สิ่งที่ตัวคุณได้ไป อยู่คนเดียวแล้วก็มีความคิดมีไอเดียที่จะริเริ่มทำอะไรใหม่ๆ มันก็อาจจะเป็นเรื่องราว เริ่มต้นจากจุดเริ่มต้นสิ่งดีๆ ที่ทำให้คุณมีความสุขที่จะทำแล้วก็มันอาจจะหาเงินสร้างเงินให้คุณได้เป็นอย่างดีนะ ส่วนเขายังมีความคิดที่ยังมีความจมปักแล้วก็เจ็บปวดอยู่กับอดีตของเขาอยู่ พยายามจะออกมาจากปัญหาอยู่แต่มันยังทำไม่ได้นะ ก็แรนดอมนี้ก็ขอพูดเพียงแค่นี้ก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยว อาจจะมาต่อให้ช่วงหน้านะคะว่าสรุปจบแล้วมันจะเป็นอย่างไรกันแน่นะคะ แต่ความรู้สึกก็ระหว่างคุณกับเขาณตอนนี้ช่วงนี้มันเป็นอย่างนี้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามนะคะ ขอบคุณที่ฟังจนจบถึงตอนนี้ ใครที่ชื่นชอบก็ให้กำลังใจได้นะ ขอบคุณที่ Subscribe นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้เจอกันทุกครั้งที่โพสต์ไปนะ ก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอให้สมหวัง ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ